สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกค่ะของมือวันที่13นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง2อย่างนะคะพี่น้องได้เป็นแนวทาง2อย่างนะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ข้ามโค้งพ่อพี่น้องค่ะ มื้อนี้แนวทางของปู่ค่ะสิได้ว่าเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่คะ มาถามแนวทางคือเก่าเด้อค่ะปู่
เป็นไงเนาะมีผู้โชคผู้หมันบ่เนาะ
<laughs>
มิดติ้มติ้มได้เนาะมัน นั่นเนาะ มันยับแก้มหนึงเนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่าก็เด็กที่เพิ่นเบิ่งหลายอยู่เด้ปู่เบิ่งอยู่เลยเนาะ
ค่ะ
ที่เพิ่นเขาเบิ่งหลายอยู่เพิ่นก็นั่นอยู่ที่ อำนั่นหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นเอ้ความฝันปู่ก็เคยบอกเด้ว่า ช่วงนี้มันเป็นคือจังนั้นจะออกพรรษามานี่เพิ่นคือยังไงขึ้นแต้มลงแต้มแท้ซะนี่
แต้มเดียวนะคะปู่
ก็แต้มเดียวนั่นแล้วก็ยังว่าลองใต้มือว่านนี่ สามตัวตรงตรงเลยยังว่า
อืมค่ะ
โทรไปบอกน้องใต้ก็เลย
ค่ะ
5 6 5 1เต็มเต็มเลยแล้ว
ค่ะ
ผู้บอก650แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ผู้บอก650 065น่ะนะ
ค่ะ
บอกโทรบอก065 650เด้อเนาะ
ค่ะ
แกก็เลย ซื้อขึ้นเต็มหนึ่ง เพราะว่าปู่ก็ฝันว่าได้ศูนย์ให้แกน่ะนะปู่ก็ฝันแม่นอยู่เด้
ค่ะ
ปู่บอกว่าปู่ฝันแม่นอยู่เด้ปู่ตีน้องได้ยังไงไปตีอยู่ทั้งต้นโพธิ์แม่
ค่ะ
โอ้ยมันก็ จากศูนย์ไปเขาก็ยับขึ้นเป็นหนึ่งนั่นเดียวกัน
ค่ะ
ปู่ก็ว่าอยู่ศูนย์ให้น้องใต้มันเป็นก็จะไปศูนย์ให้ก็ไปตีลูกตัวทั้งต้นโพธิ์เพียงคือว่าตีอยู่ตารางเลยปู่ว่านะ
ค่ะ
มันได้แค่เลข ยับขึ้นเต็มหนึ่ง
โอ้ยเนาะปู่เนาะเสียดายเนาะ
ทั้งฝนตก ทั้งฝนตกมันปู่ก็ บ่ได้แปลของมันเจ้าอาวาสให้นี่ก็เลย เขาบนเขาล่างนี่มันปู่แปลให้มื้อวานนี่ก็เลย
อุ้ยฝน
เสียง ตกเป่ากันก็บ่ฮู้ยินอยู่บัดนี้
บ่ได้ยินแล้วก็ปู่เสียงดังสวดสวดอยู่เมื่อวานนี่ก็ได้ค่ะ
ตัวเลขก็จักตั้งได้ผู้ก็สรุปเอากู <laughs> ปิดโทรมาบอกกันตัวนี้ละกูก็ไปน้ำเล่นี่ก็เลย
มันบ่ได้ยินไหมค่ะพ่อ
ว้ายกันว่ามันเจ้า อาวาสมันก็อายุ76ปีเนาะ
ค่ะ
76ปีกับ1กับ7ตัวเดียวกันปู่ก็เคยบอกเท่าไหร่นี่แหละ7กับ1มันตัวเดียวกันปู่ก็เคยบอกเท่าไหร่
ค่ะ
มันก็ออก16เต็มๆเลยเหรอล่างก็เลย บนก็651เว้ย
ค่ะ
เข้าบนเข้าล่างเลยนี่ก็เลย มัน
ค่ะ
แปลนก็เลยสามตัวกับน้องชายก็ได้ว่ามัน หลายเติบอยู่ว่าทำบอกเขาวิเจ้าหัววิเจ้านั่นเขากัน ว่านั่นละเนี่ยทำบุญน้ำดอกว่าสั่น
<laughs>
เขาก็เลย ทำบุญมานำ
ค่ะ
เขาก็ได้เนี่ยอยู่ว่าสั่นลงลุงว่าสั่น
ค่ะ
ก็เลยบอก เขาดอกว่าห่วยกันเขาสามตัวมันสิหน่อยอยู่ว่ามันเคยบ่ซื้อมันบ่เคยซื้อหลุดลอยจักเสียได้กับ50 บาทไหม
ค่ะ
แกก็เลยว่ามันอยู่มันอยู่ว่าสั่น
ค่ะปู่
เขาก็ โอนมาทำบุญนำละว่า
จ้ะ
แต่ว่าที่นี่บ่คือว่ามีอิ่มซิมเลย
เออ
ยันแม่นบ่ได้ล่ะเพราะว่ามันเล็บซี่ก็สิผู้จังนึงเพิ่นก็บ่พลิกแพลงคือผู้บอกเนาะ
ค่ะ
อันนี้น้องชายนี่เขา เคย ประสบการณ์มาตามผู้บอกนะ
ค่ะ
แล้วผู้ก็บอกว่าคันแม่นฝันเห็นอีพอนี่มันสิออกตัวนี้เลยได้ทิศตลอก ฝันเห็นพออีพอนี่มันสิออก650เลยล่ะกัน ฝันเห็นจังไดมันออกตัวเอามันก็แม่นอีหลีบัดนี้แต่ช่วงผู้เฮ็ดกุด
ค่ะ
ผมก็ฝันเห็นเพิ่นยามใดมันก็มา650ตรงๆเลยล่ะ
ค่ะ
มันบ่มา651เลยล่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ติมันเพิ่นมา651ที่บัดนี้เขา ก็ขึ้นแต้มลงแต้มแม่นบ่ล่ะ
โอ้ใครอยู่ด้วยเนาะค่ะปู่
มันก็เก่าเต็มๆตรงๆเลยแล้วบ่ได้กลับยากพร้อมแหม
ค่ะ
651เป๊ะเลยวันเลยเขาก็650กับ651เนี่ยก็แต้มเดียวนึงไหม
ค่ะ
เจ้าว่าจะ76ปีก็7กับ1ตัวเดียวกันก็ มันก็เต็มๆทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
ค่ะ
76ก็ มันก็เป็น16มันก็เป๊ะเลยเนี่ย
ค่ะ
ที่ไหนแต่ FC เนี่ยแหละมีจิ้มซิมเลย เขาบนเขาล่างนี่บน
เออ
นั่นเลยวันนี้แม่บ่ได้สันกาแฟย้อนแม่
ค่ะ
แต่ว่ากับผู้จังหนึ่งก็สิบ่ยินว่าเมื่อวานมันฝนตก
ค่ะ
ผู้เว้าหยังก็สิบ่ยินบ่คือว่าอากาศคือมื้อนี้นะ
ค่ะ
ท่านผู้ได้เว้าเรื่องอากาศจังซี่แบบที่เพิ่นอาจสิแปลไปอยู่ได้เด้แม่นบ่ล่ะยินแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเอ๊ะมันแบบที่บ่ยินบ่เมื่อวานนี่ซั่งฝนตกฝนหยังซั่งฟ้าวแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ยินก็ว่ายินบ่ยังหุ่นก็ยินบ่ห้องใส่กัน
มันบ่ได้ยินอีหลีอะค่ะโอ้ยขนาดก็บ่ได้ยินเมื่อวานนี่ฝนมันตกแรง
เมื่อวานนี่นะ
ค่ะ
ตกแรงมากก็เว้ย651ล่าง16ปาดเข้าบนเข้าล่างหมดตัวนี้สนุก
ค่ะ
มันจังข้างแน่นี่สนุก ผู้มีดวงเหรอวะยังสิได้เนาะ
ค่ะ
หยุดน้ำดวงเนี่ยอันของหมู่นี่ก็เลย เอาให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ FC ก็ได้กันจังได้ความฝันปู่นี่ล่ะปู่คันฝันขึ้นเนี่ยมันแม่นโลดก็ยังว่า
ค่ะบัว
วันนี้เมื่อคืนนี่ผู้สิเว้าเด้อ
ค่ะ
ฝันเห็นหน้าทงเก่า เขาเขียวแต่ มัดทงเลยบัดนี้บ่แม่นธรรมดาหน้า12ไร่นี่เขาเต็มหมดเลย
ค่ะ
เขาเต็มหมดทงเลยวันไหนตึงทั้งไต่ทั้งโน่น เห็นเขาเจ้าห้องมาใส่อยู่ ทั้งไต่นั่นเขาเจ้าสิลักเอาปลาเด้อว่าซั่น ดักเอาปลาขอนหรือปลาหยังจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อยู่ปลาเขาเขาเจ้าห้องใส่หูยินเสียงเขาห้องเขาเจ้าลักเอาปลาขอนทั้งไตเด้อว่าซั่น
ค่ะ
มันสิเป็นหยังบัด หน้า12ไร่ตรงนั้น
ค่ะ
มันสิมาตัวไหนบัดนี้
ปลาก็สิบ่มีแปดอยู่บ่ค่ะปู่
แต่จังว่านั่นแล้วกูก็เลยเอาร่วมใส่ที่ดินใส่น้ำนี่กับหน้านี่ก็เลยมันสิบ่เขาเจ้าว่าเอาปลานี่มันสิบ่แม่น จับใส่กันรถเพียงละ3ตัว
ค่ะ
128บ่
128นะคะปู่
หน้า12ไร่แม่10 12เราก็สิปลาเจ้าว่าแล้วก็ปลาเด้อวันนี้ก็บ่8บ่
ทั้ง12ไร่นี่มีแต่ข้าวเต็มหน้าเลยติครับปู่
เนาะ เก้าเต็มมัดทงเลย
ค่ะ
แต่ว่าปู่เคยฝันเห็นหน้าตรงนี้อยู่วันนั้นปู่ฝันเห็นไก่อยู่ใต้ตาราง
ค่ะ
วันนั้นน่ะ ปู่ก็เลย เดี๋ยวลงมาตารางกันไก่แม่กับลูกเต็มอยู่นะ
ค่ะ
วันนั้นมันออก ยังผู้จักบ่
99หรือ66นี่ล่ะค่ะปู่
ปู่นั่งอยู่ทั้งเถียงหน้าปู่ก็เลยว่าไก่มันเป็นเก่าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าไก่มันเป็นเก่าให้กลับหัวไปเด้อ66นำมันออก66บ่หัวนั่น
มันมา66แล้วค่ะหน่อยจำได้อยู่ค่ะปู่มันออก66
แม่นผู้นั่งอยู่เถียงหน้าสิละทงนี่ละ
ค่ะ
เขียนไปน้ำเป่าน้ำเก่าเก่า
ค่ะ
ถ้าเกิดมันมาตัวเก่านี่ปู่ว่าหน้าตรงเก่านี่มันตัวไหนปู่ก็ยังว่า อย่างนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าอาวาสนี่ก็ เมื่อนั้นพูด ตีให้มันเป็นเลข สามตัวบ่
519ค่ะปู่ ปู่ตีปู่ไปให้เมื่อวันที่10นั่นค่ะ519
เอาลงน้ำกันน้ำเรียกว่ากันเห็ดลงแล้วล่ะใบหนึ่งแม่นบ่แต่ว่าลงอีกบอกอาเทียมันมาเล่าเนาะ
เมื่อวันที่10 นั่น
อาเทียมันมาเล่ามื้ออื่น
เมื่อวันที่10หันขน่อยลงตะขามโค้งขน่อยบ่ได้ลงไทยที่519นี่ค่ะปู่
ลงอาเทียมันมามื้ออื่นนำ
ค่ะ
เพราะว่าเลขผู้มันเป็นความฝันมันเป็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้มีดวงก็จังค่อยสิได้ผู้บ่มีดวงก็ เอาบ่ได้เนาะมันก็อยู่กับดวงบุญวาสนาอีหลีเด้
ค่ะ
นี่ล่ะก็มีเท่านี้ล่ะในเวลาบ่ล่ะผู้ฝันก็ดิ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
คันมันมาเป่าก็สิเป็นจังซั่นล่ะเพราะว่าหน้าทงเก่านี่มัน วันนี้หน้าทงเก่านี่มัน สิเก่าตัวใดผู้วายเขาแต่เขียวเต็มหมดทงเลยนะ
ค่ะ
อยู่ทางไกลก็ งามกว่าคือหยังนี่ตั้งขึ้นมาทั้งเทิงนี่ก็เป็นเขาหมดเลยวันแต่ว่าบ่ทันได้ถอกซั่นล่ะแต่ว่าเขียวหมดทง
ค่ะ ค่ะ
คันผู้ฝันนี่จังซี่ก็เลขเขาอีกนี่ก็เลยแต่ว่ามันผู้บ่ฮู้ว่าตัวใดจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จังมื้อคืนนี่ล่ะเห็นบ่ อันนั้นมันผู้ก็ มันเป็นตัวแปรนำแน่เนาะ
ค่ะ
กับขยับขึ้นแต้มนึงนี่ก็เลยนี่ล่ะเลขผู้มันก็เป็นจังซี่จนคือบ่เป๊ะคือจังวังในพรรษาแต่นี่มันออกพรรษาแล้วมันคือเป็นขึ้นแต้มลงแต้มจังซี่คันบ่ซั่นก็1ก็กลายเป็น7จังซี่แหม
ค่ะ
คันลดกันขึ้นก็นี่ล่ะคันฝันมาได้ขึ้นตีน้องไปตีทั้งต้นไม้มันมีอยู่นี่คนขึ้นไปขี่กันทั้งต้นไม้ ฝันขึ้น
ค่ะ
เนี่ยเขาก็จากศูนย์ก็ยับขึ้นเป็นหนึ่งที่เขาก็ได้นะ ฝันเกี่ยวเขาบ่ได้แท้มันได้น้องผู้เดียวโอ้ เอฟซีเพิ่นละบ่ได้ซ้ำเจ้าของให้เจ้า650
<laughs>
650 056นะ
ค่ะ
เอาคันได้เวลาก็สิผู้สิอวยพรให้
ค่ะปู่
มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะได้
ให้พิจารณาเอาให้ FC เพิ่นแปลนำเอาจันนั่นนำเอาเลขผู้มันเป็นเลขฝันบ่ทันได้เป็นตัวคันว่าซั่นก็เบิ่งมื้อแลงเด้ออาจจะผู้ฝันเป็นตัวเด้อ
ค่ะปู่ใดค่ะ
เพิ่นให้เป็นปัญหาอยู่ฝันเห็นหน้าทรงเก่า
ค่ะ
เอาให้เป๊ปซี่เพิ่นก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนี่ก็เลยแต่ว่ากันจังเมื่อคืนนี่ก็
ค่ะ
กันจังปู่ได้เว้าแบบเงียบๆเพิ่นสิปู่ว่ามันสิ เต็มๆเลย FC ก็เลยไปเลยได้แต่น้องซ้ำ เพราะมันฝันเห็นแต่น้องว่าขึ้นไปตีทั้งต้นโพธิ์อยู่หน้าโบสถ์แหม
ค่ะ
พระเจ้าอาวาสเพิ่นอยู่ทางหลังโบสถ์ บัดนี้นอนอยู่ทางใต้อันนี้ มึงดูบอกทั้งบนทั้งล่างเพิ่น เจ้าอาวาสอยู่ทางใต้ น้องชายอยู่ทางเทิง มึงดู
ค่ะ
เขาก็เข้าเต็มๆ หมดโลด 651 แล้วก็เจ้าอาวาสก็มา 16 แหม เข้าคักเข้าแน่ยังวะ
ค่ะ
นะ ผู้มีดวงก็สิได้ดอก เอาส่ำนี้เนาะ ได้เวลาเนาะ
ได้เวลาพอดีค่ะ
เอา โชคๆ มันๆ ทั้งเอฟซีมินเด้อ
ค่ะปู่
มื้ออื่นก็วันที่หยังก็เหรอ
14 ค่ะ
เอา มื้ออื่นวันที่ 14 ก็โชคๆ มันๆ สู่ผู้สู่คน กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ฮะ เทื่อมื้อแลงปู่ฝันนี่เป็นโตเม็ดเดียวมันจังค่อยจังๆ อีกเนาะ
ค่ะปู่
เอา 2 ทุ่มก็ให้พากันได้จับเงินแสนเงินล้านเด้อ
ค่ะปู่
เอา เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยสู่ผู้สู่คน
จ้า ปู่ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางชุดนี้ก็เป็นแนวทางสองอย่างคือเก่าค่ะ พี่น้องคะ เพราะว่าใกล้แล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็ 14 นะคะ 15 16 สอง ใกล้ๆ กันนะคะ พี่น้องคะ ปู่เราก็เลยให้ไปสองอย่างนะคะ พี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็ข้ามโขงเด้อพี่น้องเด้อ เอาแนวทางของปู่ค่ะ มื้อนี้มี 128 นะคะ 128 519 66 กับ 99 นะคะ พี่น้องคะ 128 519 66 กับ 99 เด้อค่ะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมพี่น้อง แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางนะคะ พี่น้องคะ เนาะ <laughs> มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้อง แนวทางสองอย่างนะคะ พี่น้องคะ แนวทางสองอย่างนะคะ พี่น้อง รัฐบาลกับข้ามโขงเนาะค่ะ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้อง ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้นะคะ มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี